ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หมอฤทธิ์ผ่าดาวไทสื่อนะครับ ผ่าดวงดาวผ่าดาวยุคที่เก้าธาตุไฟ ดวงดาวในแต่ละยุคเนี่ยจะแบ่งดาวทั้งหมดเป็นเก้ายุคนะครับ จะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ในแต่ละยุคเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะเริ่มเปลี่ยนดวงดาวจากยุคแปดเข้าสู่ยุคเก้า ตั้งแต่ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะเริ่มต้นเข้าสู่ยุคที่เก้า ซึ่งเป็นธาตุไฟไป ยี่สิบ ปีเต็มนะครับ ในดวงชะตาในช่วงจังหวะนี้ ดวงชะตาทั้งวันเกิดและลัคนา สิบสอง ราศีนะครับ รวมถึงทั่วโลก จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทิศทางต่างๆนะ บางคนอาจจะดีก็ได้ บางคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคก็ได้ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะดูดวงชะตาบอกไปให้อย่างละเอียดไปเป็นปีเลยนะครับแล้วก็ในช่วงของแต่ละเดือนในดวงชะตานะครับ คือบางคนเนี่ยนะ พอเข้ายุคนี้อาจจะดีก็ได้ บางคนก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรค หรืออาจจะเหนื่อยก็ได้ หรือบางคนอาจจะร่ำรวยมากก็ได้ในดวงชะตา ถ้าคุณมีไฟมีพลังในตัวเองนะครับ ผ่าดาวยุคที่เก้าเนี่ยตั้งแต่ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นต้นไปผ่าดาวตัวเลขยุคที่เก้าทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยตัวเลขเก้าถือว่าเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ดูจากดาวพระอาทิตย์นะครับความร้อนแรงความสว่างพลังงานนะครับหรือดูจากดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นธาตุไฟเหมือนกันแต่เป็นธาตุไฟสุมขอนนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นตัวเลขยุคที่เก้าคือธาตุไฟนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะในการเหินดาวเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับตัวเลขหนึ่งกับหกเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำตัวเลขเก้ากับสี่จะเป็นธาตุทอง ตัวเลขแปดกับสามเป็นธาตุไม้ตัวเลขสองกับเจ็ดเป็นธาตุไฟ นะครับส่วนตัวเลขห้าเป็นธาตุดิน นะครับมันก็คือหยินหยางนะครับความสมดุลของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับธาตุไฟเนี่ยก็คือพลังงานนะครับความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับธาตุไฟเนี่ยก่อเกิดดินนะครับธาตุไฟเผาไม้ถือว่าเป็นธาตุถ่ายเทนะครับ ธาตุไฟพิฆาตทองก็คือไฟเผาทองนะครับถือว่าเป็นโชคลาภเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องมีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญานะครับที่จะต่อสู้ลุยในเรื่องของกิจการการงานการเงินความรับผิดชอบต่างๆนะครับจะต้องมีความกระตือรือร้นมีความคิดจินตนาการที่สร้างสรรค์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจนะครับมีความหวังจากแสงสว่างนะครับเออคุณเคยดูเรื่องหนังอุลตร้าแมนไหมกระบวนการเรนเจอร์ต่างๆต้องมีความหวังถูกไหมเออรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเติมพลังให้กับตัวเองนะจะได้มีพละกำลังในการต่อสู้เพื่อเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับจากฉากทัศน์นะครับที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะมีผู้นำที่ดีและผู้ตามที่มีประสิทธิภาพหรือมีคุณภาพนะครับแต่ถ้าดวงชะตาใครเนี่ยนะช้า นะครับด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยนะ คุณจะตามไม่ทันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเสียใหม่ขึ้นใหม่นะครับจะต้องมีสติปัญญาในการศึกษาหาความรู้ต่างๆที่รอบตัว และจะต้องขยันให้เต็มที่คุณจะมีโอกาสที่จะสร้างฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงนะครับคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าในด้านของอาชีพการงานเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับด้านพลังงานต่างๆดีมากคุณไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานต่างๆจะต้องมีความกระตือรือร้นนะครับเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการเนี่ยคุณจำไว้นะข้าราชการเนี่ยถ้ามาในยุคนี้เนี่ยนะครับคุณจะมาเช้าชานเย็นชามไม่ได้แล้วนะครับเอออาจารย์พูดตรงๆเพราะว่ารู้ดีว่าเป็นอย่างไรข้าราชการแต่คุณจะต้องทำเต็มที่ตลอดเวลานะครับเพื่อประชาชน นะครับสนองนโยบายต่างๆในทางบริหารประเทศหรือราชการแผ่นดินอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าคุณมีความกระตือรือร้นคุณจะต้องมาเข้างานก่อนแปดโมงคุณจำไว้ นะครับในยุคนี้เนี่ยถ้าข้าราชการมาทำงานแต่เช้าอย่างเต็มที่นะครับคุณจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่ในเรื่องของอาชีพครูอาจารย์ต่างๆคุณไม่ตกงานหรอกนะครับเกี่ยวข้องกับการสอนวิชาความรู้โดยเฉพาะเทคโนโลยีนะครับคอมพิวเตอร์ระบบกลไกต่างๆอิเล็กทรอนิกส์นะครับโลกออนไลน์โซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยคุณเตรียมการสอนได้เลยงานคุณจะเยอะมากขึ้น นะครับเพราะว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มมีเกณฑ์การเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในการใช้ระบบโปรแกรมต่างๆนู่นนี่นั่นมากมายอาชีพครูอาจารย์วิชาการต่างๆเนี่ยนะครับงานจะมากขึ้นเยอะขึ้นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการสอนออนไลน์ออกสื่อทั้ง Facebook ไฮไฟ TikTok YouTube นะครับคุณพูดแล้วก็สอนออกอินเทอร์เน็ตไปเลยนะครับมันก็จะเป็นเครดิตเป็นชื่อเสียงของคุณแล้วก็จะทำรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีด้วยในดวงชะตาในเรื่องการสื่อการสอนออนไลน์ทำไปเลยจะประสบความสำเร็จในทักษะวิชาของคุณนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะบุคคลคุณทำอะไรคุณเก่งด้านไหนทำด้านนั้นนะครับจะประสบความสำเร็จนะอาชีพเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็สายมูต่างๆนะครับเพราะเลขเก้าก็ถือว่าเป็นตัวเลขดาวเกต นะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความสำเร็จเพราะฉะนั้นจากที่อาจารย์ได้ดูเนี่ยนะครับคือสายมูเนี่ยนะครับแต่มูในทิศทางที่ดีนะครับจะประสบความสำเร็จจะเดินรุ่งเรืองในดวงชะตานะครับอาชีพเกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดงวงการบันเทิงนะครับดารานักร้องนักแสดงเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีเสน่ห์เผ็ดร้อนรุนแรงถึงจะดีนะครับในดวงชะตาแล้วก็นักการเมืองต่างๆนะครับที่มีไฟนะที่จะทำให้เพื่อประชาชนจริงๆเนี่ยนะครับถึงจะดีนะครับแล้วก็คนทำงานบริษัทต่างๆมนุษย์เงินเดือนนะครับจะมีเกณฑ์การต่อสู้แข่งขันอย่างเต็มที่นะครับมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะพนักงานไฟฟ้านะครับอาชีพเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยอันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยขีดเส้นใต้เลยเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆจะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา ร้านทองนะครับร้านทองคำร้านทองเนี่ยนะร้านไม้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆและอุตสาหกรรมต่างๆทั้งภาคการเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์จะมีเกณฑ์การพัฒนาแปรรูปเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเออสำเร็จรูปประมาณนี้แล้วก็จะมาพูดถึงอัญมณีนะครับในเนี่ยธาตุไฟเนี่ยยุคที่เก้าเนี่ยนะครับทองคำดีแน่นอนในดวงชะตา เพชรนะครับแล้วก็ทับทิมนะก็จะถือว่าดีในดวงชะตานะครับจะมีมูลค่าสูงขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของบิตคอยน์นะบิตคอยน์ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็มาพูดถึงประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศจีนนะครับหรือในทางเอเชียเนี่ยประเทศจีนแล้วก็ทองคำเนี่ยนะครับจะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะประสานและขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจโลกและทางด้านต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีและจะเกื้อหนุนให้กับประเทศไทยด้วยในดวงชะตาประเทศไทยก็ถือว่าจะเป็นนกลไกที่สำคัญเหมือนกันต่อระบบเศรษฐกิจที่จะหนุนนำส่งเสริมให้เศรษฐกิจทางเอเชียนะครับและเศรษฐกิจโลกดีตามลำดับและถ้าประเทศไทยสามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแทนประเทศยูเครนได้เนี่ยนะถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองกันเลยนะครับและถ้าคนรุ่นใหม่ไฟแรงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงคนรุ่นเก่าด้วยแต่มีไฟขึ้นมาก็ดีด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับต่างๆอาชีพสื่อเนี่ยนะครับถ้าคุณทันต่อเหตุการณ์รวดเร็วฉับไว จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับอาชีพการติดต่อสื่อสารเป็นผลดีโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะครับ YouTube ดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรโลกออนไลน์ก็จะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งต่างๆการท่องเที่ยวก็จะบูมด้วยนะครับในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีในดวงชะตาการสอนออนไลน์อย่างที่บอกไปตอนต้น นะครับย้ำเลยถ้าคุณเนี่ยมีความรู้ประสบการณ์ทักษะนะครับหรือคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างใดอย่างหนึ่งให้คุณแสดงออกผ่านทางสื่อออนไลน์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็จะสร้าง connection มากมายให้กับคุณสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับเเพราะฉะนั้นความสามารถเฉพาะตัวดีอยู่แล้วนะครับนำเสนอความรู้ความสามารถของคุณออกมานะครับคือเอาง่ายๆอย่างที่บอกเนี่ยทั้งสิบสองราศีนะครับคุณจะต้องมีไฟจึงจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตานะครับมีความกระตือรือร้น ลุยให้เต็มที่ในทิศทางที่ดีนะครับทั้งชายทั้งหญิงนะเอ่อเพราะฉะนั้นสัตว์มงคลประจำยุคที่เก้านี้นะครับก็คือนก นะครับเออแล้วก็เต่านะอันเป็นมงคลนะครับแต่อาจารย์ก็จะเสริมเฉพาะของอาจารย์เข้าไปนะครับสัตว์มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ดีเลยก็คือกิเลนเป็นสัตว์มงคลนะครับซึ่งเกิดจากห้าธาตุมารวมตัวกันได้แก่ธาตุไฟดินน้ำไม้และโลหะนะครับกิเลนหรือม้ามังกรก็ได้นะครับอันนี้อาจารย์เคยจับมาด้วยมือของอาจารย์แล้วนะครับอันเป็นสีสีเดชมงคลเป็นอย่างมากซึ่งเกิดจากการเช่าบูชานะครับลูกประคำนี้เอออยากจะให้คุณเห็น นะครับและบูชามาเห็นผลตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับคือถ้าคุณเป็นบุคคลที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมตลอดเนี่ยคุณมักจะสัมผัสได้และจะรู้ผลทันทีในวันคืนนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยนะครับนำกิเลนเนี่ยนะมาติดตัวบูชาประจำตัวประจำตนเพื่อเสริมดวงชะตาทั้งสิบสองราศีคุณจะหาองค์เล็กๆมาห้อยติดตัวก็ได้ถือว่าเป็นมงคลไปตลอดยี่สิบปีก็ได้นะครับเพราะว่าลูกประคำนี้อาจารย์บูชามาจากก็คือ จะที่จำได้ก็ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วแต่นานมากแล้วนะครับเออคือคือจากมาจากประเทศจีนเลยนะครับที่อาจารย์เช่าบูชามาในตอนนั้น นะครับเพราะกิเลนเนี่ยจะคุ้มครองคนดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเมตตาธรรมสูงนะจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองการค้าขายอำนาจบารมีและสุขภาพที่ดีด้วยนะครับแต่กิเลนเนี่ยนะก็จะคุ้มครองนะครับใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณเนี่ยนะครับกิเลนก็จะสะท้อนกลับไปหาบุคคลที่คิดร้ายนั้นให้พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดถือว่ากิเลนเนี่ยนะครับเสริมดวงชะตาดวงกินศัตรูด้วยนะครับและสามารถแก้ปีชงได้สารพัดเลยนะครับถือว่าอาจารย์เนี่ยได้มาเปิดเผยความลับเลยนะครับของอาจารย์ที่จะแก้เสริมดวงชะตาให้ทั้งสิบสองราศี นะครับแต่คุณจะต้องเป็นคนดีมากนะครับต้องจำไว้ต้องเป็นคนดีเมตตาธรรมสูงรักษาศีลห้าข้ออย่างเคร่งครัดอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมีห้าข้อเนี่ยถือว่ากิเลสเนี่ยก็จะปกป้องคุ้มครองคุณนะครับในทุกประการอันเป็นมงคลคุณจะได้เห็นว่าในมหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยหรือดวงนโมพุทธายะนะครับที่เสริมดวงชะตาที่ เอฟ ซี แฟนคลับของมฤคพดาที่บูชาสักการะไปหลายปีที่ผ่านมานะครับคุณจะได้เห็นสัตว์มงคลซึ่งปรากฏอยู่นะครับถ้าในดวงนโมพุทธายะคุณก็จะเห็นด้านล่างสองข้าง นะครับซึ่งเป็นกิเลนหรือม้ามังกรก็ได้แล้วก็ในที่คุณจะเห็นในพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยนะครับที่ตรงกลางเนี่ยหรือช่วงที่เปิดตัวไตเติ้ลต้นคลิปคุณจะเห็นพระพุทธเจ้าใหญ่ๆนะครับแล้วข้างล่างก็จะมี เล็กๆกิเลนนะครับอยู่ข้างล่างคอยปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษานะครับพระพุทธศาสนาไปด้วยอันเป็นมงคล นะครับเพราะว่ากิเลนเนี่ยเป็นสัตว์ที่เมตตาธรรมสูงมากนะครับไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะเป็นคนที่รักษาสิ่งที่ดีงามไว้ นะครับเหมือนกับก็คือถ้าคุณเป็นคนดีกิเลนก็จะคุ้มครองรักษาถ้าคุณยิ่งดีกิเลนยิ่งดีกับคุณนะครับแต่ถ้าคุณถูกทำร้ายกิเลนก็จะปกป้องคุ้มครองรักษาคุณด้วยเช่นกันและสำหรับท่านที่มาบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์เนี่ยนะครับคุณก็จะได้กิเลนติดไปด้วยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาสามารถแก้ปีชงนะครับแก้เคราะห์แก้ภัยได้สารพัดผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับในดวงชะตานะและเสริมดวงเรียกทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจติดต่อเช่าบูชาก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผ่านพิธีกรรมปลุกเสกแล้วนะครับมีกรอบพร้อมสมบูรณ์แล้วก็จะมีบทสวดพระคาถากำกับไปให้ด้วยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยราคาบูชาก็ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาเช่าบูชาได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของทิศทางเนี่ยนะครับเอ่อทิศทางที่ดีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนับตั้งแต่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ย ทิศที่ดีนะครับก็คือทิศใต้ ไป ยี่สิบ ปี ทิศใต้เนี่ยมีโอกาสส่งผลให้คุณเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จเป็นมงคลในดวงชะตาแต่ทิศเหนืออาจจะเหนื่อยหน่อยพูดถึงยุคที่เก้านะครับแต่ถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับในดวงชะตาตามอิทธิพลของดวงชะตาเมืองเนี่ยถ้าหลังวันเกิดเมษาไปนะครับหลังวันเกิดเมษาไปทิศที่ดีเลยนะครับในดวงชะตาก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเออเพราะเป็นสีประจำปีในดวงชะตาส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยนะครับเจ้าชะตาเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจและความรับผิดชอบของเจ้าชะตาส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนผลกำไรหรือรายได้โชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆนะครับถ้าคุณขยันมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตาดีสำหรับคนที่ขยันขันแข็งลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับและทางทิศใต้นะครับในดวงชะตาเนี่ยพุธจะเป็นมูลละจรหนึ่งปีไปจนถึงวันเกิดดวงชะตาเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะส่งผลในดวงชะตาส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การตกลงเจรจาสัญญาที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หลักฐานบ้านที่อยู่อาศัยจะมั่นคงหรือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเจรจามากขึ้นก็ส่งผลในทิศทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่ของดวงชะตาของคุณนะครับเออดวงชะตาคุณมีสิทธิ์ไหมครับดวงชะตาคุณมีสิทธิ์ไหมคะแหม แล้วก็เคล็ดลับนะครับในการที่จะต้อนรับพลังของดาวยุคเก้าเข้าบ้านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับในการต้อนรับรับพลังของดาวยุคที่เก้าเข้าสู่บ้านให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับมั่นคงเงินทองไหลมาเทมาก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้นะครับอาจารย์ก็จะบอกเคล็ดลับในการรับพลังของดาวยุคที่เก้าให้นะครับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับอิทธิพลในดวงชะตาดวงดาวซึ่งเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากยุคแปดเข้าสู่ยุคเก้าเนี่ยซึ่งเป็นธาตุไฟไปตลอด ยี่สิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟนี้จะส่งผลกระทบต่อชาวราศีมีนจะดีหรือร้ายประการใด นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถามว่าจะส่งผลต่อชาวราศีมีนและทั้งสิบสองราศีไหม นะครับจากหลักสถิติส่งผลอยู่แล้วนะครับแต่จะมากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคน นะครับจากหลักสถิตินะเอ่อเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมาพยากรณ์นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะในดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อชาวราศีมีนอย่างไรบ้างนะครับถ้าถามว่าธาตุไฟที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนี่ยนะครับไปเนี่ยนะ ไฟจะส่งผลต่อราศีมีนดีหรือร้าย นะครับ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนถือว่าคุณเป็นธาตุ ธาตุน้ำครับ และน้ำกับไฟมันถูกกันไหม มันไม่ถูกกันถูกต้องไหมนะครับ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนอย่าลืม เพราะดาวชาวราศีมีนดาวประจำตัวเจ้าเรือนเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีในทักษาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นธาตุดิน นะ ถือว่าชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าเป็นธาตุน้ำในราศีจักร แต่ในดาวก็เป็นดินในตัวด้วย เพราะฉะนั้นไฟก่อเกิดดิน จำไว้ชาวราศีมีนคุณต้องรู้จักปรับตัว ถึงจะประสบความสำเร็จในทุกประการ นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนต้องปรับตัวนะ แต่ถ้าชาวราศีมีนใครไม่ปรับตัวเนี่ย อันนี้คือคุณเสร็จเลยนะครับ และคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ถึงจะดีในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดาวทุกดวงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเดินหน้าเสิร์ชเนี่ยนะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ คุณพยายามลุยในเรื่องของการงานให้เต็มที่สุดแรงสุดกำลัง คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดี นะครับ เพราะฉะนั้นการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะ เออ เฉพาะของชาวลัคนาราศีมีนอย่างที่อาจารย์ได้ดูมาเนี่ย นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะ คือตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยนะครับ หลายคนก็ถามว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะเริ่มเดินเมื่อไหร่ บางคนก็บอกว่าช่วงนู้นช่วงนี้ช่วงนั้นนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยของจริงเนี่ยของอาจารย์เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนดาวพฤหัสบดีจะเริ่มเดินเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี หกเจ็ด อันเนี้ยก็เริ่มเดินแล้ว นะครับ ดีในดวงชะตา ถ้าถามว่าเดินเดินแล้วรวยไหม เดินแล้วรวยครับ รวยมากด้วย เพราะฉะนั้นให้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้เลย คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภใหญ่จังหวะในช่วงนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มกราจนถึง ก็คือในเดือนมกราก็ยังดีอยู่นะครับ ใจสปอร์ตดีในดวงชะตา มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่นะ พอเข้ามกรามกราเข้ากุมภาคุณก็จะมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จ เอ่อ ได้พบมิตรที่ดีนะครับ วันในช่วงเดือนกุมภาจนถึงมีนา ช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีสติปัญญาความรู้ดีทั้งทางโลกและทางธรรม นะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาไปปุ๊บก็ยังอยู่ในเดือนมีนาก็ร่ำรวยนะ พอมาเมษา นะครับ ดวงชะตาคุณก็จะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกต่อหน้าผู้ใหญ่ ในดวงชะตาแต่ก็ยังมีความมั่นคงอยู่ นะครับ เออ อันนี้คือพูดก่อนดาวพฤหัสย้ายนะ หมายถึงดาวพฤหัสคุณยังอยู่ในภพการเงินนะครับ กระดุมพระในราศีเมษเป็นราชาโชค นะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนเมษายนของคุณเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจำไว้เมษาคุณจะต้องคิดเตรียมการให้พร้อม นะครับ แล้วค่อยลงมือทำจะประสบความสำเร็จต้องวางแผนไว้ก่อนนะ พอช่วงปุ๊บดาวพฤหัสบดีย้าย สามสิบ เมษายน ไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ย ถือว่าในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน นะครับ คุณจะต้องวางแผนเตรียมการก่อนถึงจะดีอย่างต่อเนื่อง นะครับ ไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม นะ แล้วก็ถึงมิถุนายนเลยก็ได้นะครับ แล้วพอช่วงเดือน อ่ากรกฎาคมเนี่ย นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยก็อาจจะมีความมั่นคงน้ำหนักก็จะขึ้น นะครับ จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นตานุสหัสชะคุณมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยออกสังคม ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้น นะครับจำไว้พยายามคบเพื่อนซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้ความสามารถถึงจะดี อย่าไปคบเด็กนะ ถ้าคุณคบเด็กเนี่ยวุ่นวายจะมีแต่ปัญหาให้กับคุณ นะครับ ในดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวมฤตยูจะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีสติปัญญาความรู้ความสามารถดีเลิศประเสริฐศรีทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ การเรียนการสอบการแข่งขันก็ราบรื่น และจะทำให้ชาวราศีมีนมีสัมผัสที่หกดีในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนมีนเนี่ยนะครับ การเงินการทองก็ดีงานวิ่งตลอดการเงินก็มีเข้ามา ให้ตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่สุดแรงสุดกำลัง คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับ และในปีนี้ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังจากดาวพระพฤหัสบดีก็คือ ช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับ เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเพราะดาวพฤหัสบดีจะพัก นะครับ ก็อาจจะมีอุปสรรคมีการชะลอตัวนู่นนี่นั่นอยู่บ้าง นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับนะเออเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจำไว้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเดินทางถึงจะดีในดวงชะตา จะประสบความสำเร็จนะครับ การงานให้ติดต่อกับคนเยอะๆ สังคมสาธารณประโยชน์ต่างๆ เป็นผลดีนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วของชาวลัคนาราศีมีนนะครับเออเพราะฉะนั้นธาตุไฟที่เกิดขึ้น ชาวราศีมีนจำไว้ต้องรู้จักปรับตัวถึงจะดีในดวงชะตา และมีโอกาสมั่นคงเจริญรุ่งเรืองตลอด ยี่สิบ ปีก็ได้นะครับ ในดวงชะตา นะ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ